สวัสดีครับรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ผม วันนี้วัน พฤหัสบดีที่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมอยากจะ มีแรงบันดาลใจอยากจะรีวิวหนังสือพิมพ์ หน้าหนึ่งแปดฉบับให้กับแฟนรายการทุกท่านได้ติดตามรับชมกันนะครับมาเริ่มจากไทยรัฐกันก่อนเลยนะครับอุ๊งอิ๊งเคลียร์ใจขอเสียงก้าวไกลโหวตเศรษฐานายกนะครับ นี่ครับแล้วนี้ก็เป็นภาพของคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับขอฟังก่อน คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับยืนหน้าให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอยู่ภายในรถนะครับเมื่อวานถึงการหารือกับพรรค เพื่อไทยนะครับ นี่ครับ โรคจิตล้วงของ ผู้หญิงนะครับอนาจารนะครับ ก็คืองี้ครับพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าเกิดไปรายการ เคยไปถนนเพชรบุรีนะครับตึกติดกันเลยตึกตึกติดกันเลยนะครับเดินข้ามไปนิดเดียวเองครับ อ่าอันนี้คือส่วนของไทยรัฐนะครับไทยรัฐ จากไทยรัฐเราก็มาดูในส่วนของ จากไทยรัฐก็มา เดลินิว เดลินิวครับ พิธาแค่รับฟังยังไร้ข้อสรุปเพื่อไทยอ้อนโหวตนายกอุ๊งอิ๊งยันไร้ปัญหาระหว่างสองพรรคเพื่อไทยดึงหกพรรค ร่วมรัฐบาลโบเกินครึ่งนะครับเมื่อวานนี้ท่านอ้นนะครับ ท่านอ้นก็ไหว้พระถวายเพชร ปล่อยปลาทำบุญนัดวัดยานาวาเป็นชาวพุทธทั่วไปนะครับ เมื่อวานนี้ก็สลายขั้วนะครับที่รัฐสภาครับพรรคเพื่อไทยนำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว พร้อมด้วยหกพรรคร่วมกันแถลงจัดตั้ง รัฐบาลนะครับ ครับจาก เดลินิวส์นะครับเราก็มาต่อกันที่มติชนนะครับ อิงนำทีมถกพิธาขอเสียงก้าวไกลโหวตนายกเพื่อไทยนะครับ ภูมิธรรมจี้สลายขั้วด่วนดันรัฐบาลพิเศษแก้วิกฤตดึงหกพรรคร่วม สารตั้งต้นคิวชาติไทยพัฒนาเปิดตัวอีกวันนี้นะครับสามพรรคใหญ่ เฮกกตไม่ยุบนะครับ ตำรวจรวบแก๊งค้าหวยทิพย์ตะลึงสามร้อยเจ็ดสิบล้านถอนเกลี้ยง ตรวจสอบมาริโอสวมทะเบียนยังไม่เข้าข่าย ซื้อของโจรนะครับอันนี้ ในส่วนของเพื่อไทยนะครับ กลับมาดูในส่วนของ เรามาดูในส่วนของข่าวสดบ้างนะครับ ข่าวสด อิง ไปถึงตึกก้าวไกลอ้อนพิธาช่วยโหวตเศรษฐานะครับ แล้วก็ท่านอ้นทำบุญถวายหนึ่งร้อยสามสิบพระเณรนะครับนี่นี่นี่ ท่านไปทำบุญเมื่อวานนี้นะครับขึ้นป้ายเลย นี่คุณชายวัชเรศร วิวัชระห่วงนี่ครับ ที่วัดยานาวานะครับที่วัดยานาวา ตุนประวินมัยศูนย์หนึ่งล้านนะครับ มาริโอแจ้งตำรวจชื่อโผล่ซื้อเบนซ์สวมทะเบียนเก๊ อ่วมข้าวสารขึ้นถุงละสิบบาทนะครับอันนี้จากข่าวสดเนาะ ข่าวสด จากข่าวสดก็ไป สยามรัฐนะครับ บิ๊กตู่ติงสื่อทำการเมืองร้อนเพื่อไทยผนึกหกพรรคตั้งรัฐบาลนะครับแกนนำสปปสเหลืออดสารถอนประกันตะวัน มาริโอพบตำรวจยืนยันไม่มีเอี่ยวสวมทะเบียนรถนะครับ รัฐบาลเฝ้าระวัง สาม เฝ้าระวังแปดจังหวัด ริมโขงจมบาดาลจากสยามรัฐเราก็ไปต่อ ในส่วนของ ไทยโพสต์ค่อนข้างจะเข้มข้นเลยนะฮะไทยโพสต์ ไทยโพสต์อิงขอขมาพิธานะครับเคลียร์ใจก้าวไกล เพื่อไทยชื่นมื่นสลายขั้วตั้งรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็เมื่อวานนี้นะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาล เพิ่มเสียงจากหกพรรคประกอบด้วยประชาชาติชาติพัฒนากล้าเสรีรวมไทยเพื่อไทยรวมพลัง พลังสังคมใหม่และท้องที่ไทยนะครับที่รัฐสภา กกต.ตีตกยุบสามพรรคใหญ่นะครับยื่นถอนประกันทะลุวังตำรวจบี้รับข้อหาเจ็ด ใน เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยนะครับ จับกระแสก้าวไกลเพื่อไทยพลิกกระดานสลายขั้วการเมือง ธนาคารประเทศไทยจ่อหั่น จี ดี พี ไร้ดอกเบี้ยขาลงห่วงประชานิยม อันนี้ครับจากไทยโพสต์นะครับ ไทยโพสต์ก็มาต่อด้วยแนวหน้านี่แนวหน้าไทยโพสต์กับแนวหน้านี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับ หนังสือพิมพ์สาย Royalist นะครับ แนวหน้า พฤหัส สิบสิงหาคม เพื่อไทยอ้อนขอเสียงโหวตนายกขอขมาก้าวไกลอุ๊งอิ๊งพาแกนนำเจรจาก้าวไกลเล่นตัวยังไม่ให้คำตอบพิธาบอกแค่รับฟังเท่านั้นเพื่อไทยดีหกพรรคได้สองร้อยยี่สิบแปดเสียงนะครับชาติพัฒนา ชาติไทยพัฒนาเติมให้อีกสิบเสียง สามพรรคเฮนะครับเพื่อไทยก้าวไกลพลังประชารัฐรอดยุบพรรคในทะเบียนพรรคตีตกนะครับ บิ๊กตู่ลุยระยองตัว อี อี ซี ลั่นผลงานห้าปีพร้อมส่งรัฐบาลใหม่ต่อยอด ตำรวจยื่นถอนประกันทะลุวังทำผิดเงื่อนไขบุกป่วนกระทรวงวัฒนธรรมแกนนำสปปสยื่นคำร้องให้เพิกถอน ประกันตะวันหลังพาพวกลุยพรรคเพื่อไทย มาอันนี้ก็สาย Royalist สายขวาเหมือนกันนะครับหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ เพื่อไทยก้าวไกลพลังประชารัฐเทกกตตีตกคำร้องยุบพรรคนะครับเพื่อไทยสลายขั้วการเมือง จับมืออีกหกพรรคจัดตั้งรัฐบาลอิงขอพิธาโหวต เศรษฐานะครับมาริโอรุดให้ปากคำ ปัดเอี่ยวแก๊งสวมทะเบียนรถนะครับบิ๊กตู่ปลื้ม อี อี ซี เกินเป้าญี่ปุ่น จีนแห่ขอ สิทธิ์ลงทุนนะครับลูกบ้านแอสตันอโศกเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับอนันดาเมินประเมินประสานเยียวยา โอเคนี่ในส่วนของผู้จัดการนะครับ จากผู้จัดการ ก็มาถึง กรุงเทพธุรกิจนะครับกรุงเทพธุรกิจ กรุงเทพธุรกิจเพื่อไทยขอขมาก้าวไกลหนุนหนุนโหวตนายกพิธาโยนพรรคตัดสิน จุดยืนเพื่อไทยสลายขั้วดึงพรรคสองปอนะครับ พรรคสองปอ